สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Around Ing Channel นะครับ วันนี้นะทุกคนเป็นโอกาสดีของผมนะ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่เตี่ยแค่สองคนนะครับ เพราะไอพี่เซฟนะ ทีแรกผมนัดมันถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ แต่มันบอกว่ามันจะไปซื้อข้าวนะทุกคน ก็เลยเป็นโอกาสดีของผมกับพี่เตี่ยนะ วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบทำนะครับ ผมได้วางแผนนะทุกคนในการเอาคืนนะ หลังจากที่มันแกล้งผมในหลายๆคลิปนะ โอเค ผมได้ขุดไว้แล้วนะทุกคนตอนนี้ผมเตรียมกับพี่เตี่ยไว้นะฮะว่าเนี่ยผมจะขุดในตรงนี้นะ ผมจะเอา TNT นะครับ ตอนนี้ผมก็ไปล่ามานะครับ ได้ TNT มาเท่านี้นะฮะ ไปล่า Creeper มานะ ตอนนี้ก็พี่เจไม่มาเลยผมจะรีบทำเลยนะครับ โอเค ผมจะทำเป็นกับดักง่ายๆทุกคน โดยการเอา TNT นะครับ ไปวางไว้ข้างล่างเลยนะ พอสมควรนะ แล้วก็เอาขึ้นมาวางข้างบน พอพี่เซฟเดินมาเหยียบปุ๊บเนี่ย ก็จะร่วงลงมาในนี้เลยนะ แล้วก็ end game ทุกคน ผมได้เอาคืนมันอย่างสาสมแล้วนะเออ พี่เตี่ยไม่พูดไม่จาเลย
แป๊บหนึ่ง
เอาแป๊บหนึ่ง นี่นะทุกคน
กูอยากได้แท่งเหล็กด้วย
อัด มันเข้าไป ทั้งเหล็กด้วยเหรอ มัน เฮ้ย โห ไม่พอ TNT นี่เดี๋ยวเอาเอาแค่
ไม่กี่อัน
เอาเท่าที่พอแล้วกัน มันได้ไม่หมดอะถ้า
อืม
เอาเอาเท่าที่พอ
มันได้ระยะปะล่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้อึ๊บอึ๊บเฮ้ย ไม่พออยู่ดี ต้องเหลือไว้ข้างบนแปดอัน หนึ่ง สอง สาม ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอาอะไรต่อตัวขึ้นไปดีวะ เอาหิน เอ้ย ขุดขึ้นไปก็ได้ โอเค
ไม่มีดินเหรอ
ไม่มี เดี๋ยว มีแต่ว่าถ้า ไอ้นั่นมันก็ทำให้รูที่เซฟจะตกลงมามันน้อยลงไง
อืมใช่
อืมนี่ทุกคนเห็นไหม TNT มรณะนะ ทีแรกก็ว่าจะหา TNT ให้ได้เยอะกว่านี้นะทุกคน แต่กลัวว่าไอพี่เซฟมันจะกลับมาก่อนนะครับ นี่ก็ต้องรีบนะทุกคน อึ๊บ เอ่อ เร็ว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  เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> โอ้ยผมดูสะใจมากทุกคน
โอ้ยแล้วอยากตกแต่งข้างล่างอ่ะทำเป็นทุ่งดอกไม้
<coughs> นี่ไง เราเตรียมดอกไม้กันมาแล้วไง เราก็ เออไว้อะไรให้เพื่อนสักนิดนึง
โยนลงไปอ่ะนะ
เออ อึ๊บ ทีนี้เราก็ขุด หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เท่านี้พอ อ่ะ แล้วก็ TNT วางไว้ แปะ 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 โอเคแล้วทุกคน ทีนี้นะ ถ้าพี่เซฟมันเหยียบตรงไหนก็ตามของอันนี้นะ มันจะร่วงนะครับ เหยียบกี่บล็อกก็ร่วงเท่านั้นนะ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นทรายให้หมดเลยนะทุกคนตรงนี้เพื่อความเนียนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันรู้ทันนะทุกคน มันฉลาดอยู่นะ
ก็ตกแต่งสไตล์ใหม่
แกล้งมันทั้งทีมันต้องเอาให้สุดนะทุกคนเดี๋ยว นี่เลย
ตกแต่งสไตล์ทางเดินทราย
เออไม่ได้เลยนะไปเหยียบไม่ได้เลยเนี่ยถ้าไปเหยียบนี่จบเลยนะเตี่ย โอเค ได้ยังวะได้แล้วแหละ เออตกแต่งหน่อยตกแต่งให้เพื่อนหน่อย
โรยด้วยกลีบกุหลาบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่เซฟมานะผมจะแกล้งเป็นว่าเปิดคลิปนะทุกคนแกล้งเปิดคลิปนะเพื่อเพื่อให้มันออกมาข้างนอกนะผมก็ นั่นแหละมันน่าจะอยู่ข้างในนะเพราะคราวที่แล้วถ้าจำไม่ผิดคือมันเข้าไปทำอะไรข้างในไม่รู้ทุกคนเหมือนขุดเหมืองอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมรอมัน มาก่อนนะจะยืนรอนะไม่รู้มันมาตอนไหนนะ โอเคครับ อืมรอไปเรื่อยๆนะทุกคน รอไปเรื่อยๆนะ
A few moments later. One eternity later.
เซฟเปิดคลิปแล้วนะ มาช้า
เออ
มึงไปซื้อข้าวที่ไหนวะเนี่ย
หน้าบ้าน
โอเคจะเปิดคลิปแล้วนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผม Around Ing Channel นะครับ อ่าทีนี้วันนี้นะครับผมก็อยู่กันใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เตี่ยนะครับแล้วก็พี่เซฟนะแต่ว่าพี่เตี่ยอยู่ข้างนอกนะ พี่เซฟอยู่ข้างในปะน่าจะอยู่ข้างในนะทุกคนเพราะว่า เห็นไปขุดเหมืองหรืออะไรนะ เซฟออกมาโชว์ตัวคุณผู้ชมหน่อยดิ
แป๊บแป๊บแป๊บเก็บ
เออออกมาโชว์ตัวให้คุณผู้ชมเขาได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างโอ้โห อะไรเนี่ย เออ
โอ้โห ไอเวน
ทางเดินโรยด้วยกลีบกุหลาบ
เออ
โอ้โห
<laughs> แต่กี้มึงใส่อะไรมาปะเนี่ย
ชุดเล็ก
โอเคครับทุกคน
เอ้ยชุดเพชรชุดเพชร
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็แกล้งให้พี่เซฟสำเร็จแล้วนะ
โอ้ย
โอเคทุกคนทีนี้ผมจะขอว่า <laughs> มันวิ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จบ
โอเคทุกคนทีนี้ผมจะมาอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคนคือไอ้ฟาร์มเหล็กตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะทุกคน นี่นะผมพาขึ้นไปดูนะ
จบจบคลิปนี้ไปกูจะออกแค่หลังบ้าน
<laughs>
เอ้ยมึงไม่เคยแกล้งกูไงมึงไอ้เซฟมันแกล้งกูไว้หลายครั้งไง ไม่ได้หรอกมันต้องเอาคืน <laughs> อ่าเนี่ยทุกคน คือมีน้องที่รู้จักนะครับเขาดูช่องผมนี่แหละแล้วเขาก็ทักมาถามว่าพี่อิง คือทำฟาร์มแบบนี้แล้วทำไอ้ที่กั้นตรงเนี้ย อ่าทำไม golem มันยังเกิดข้างบน อันนี้ผมอธิบายเลยนะครับว่าตรงนี้ผมใช้เป็น slab นะครับเป็น slab ครึ่งล่างนะครับถ้าเป็น slab ครึ่งล่างอย่างเงี้ยคือ monster นะครับมันจะไม่เกิดมันจะไม่เกิดนะครับเพราะว่ามันเป็น slab ครึ่งล่างนะครับทุกคนแต่ถ้ามันเป็นเอา slab มาวางอีกอันนึงมันจะกลายเป็นบล็อกเต็มนะครับทำให้ ไอ้ golem นะฮะมันจะไม่เกิดตรงนี้มันจะไปเอ้ยมันจะไม่เกิดข้างบนนะมันจะมาเกิดตรงนี้แทนนะครับแต่ในกรณีนี้คือ อันนี้มันเป็น slab นะครับมันเกิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลือกจะเกิดนะมันต้องไปเกิดบนนู้นนะครับแล้วมันก็ตายตามระเบียบนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคน อ้าวพี่เซฟมาเอ้ยอย่าเอาคืนนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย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 ไอ้เซฟ โอ้ยล่วงแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออ
รอแม่งเลยทุกคนรอแม่งเลยอุ้ยไม่โดนไม่โดน อืมไม่เป็นไรช่างมันทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะโอ้ยโอ้ย คือ นี่นะครับตอนนอกรอบนะพี่เตี่ยเขาได้มาสร้างบ้านไว้นะเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ข้างในนะมันเป็นรูหนูมันแคบเกินนะครับผมก็เห็นด้วยนะทุกคน ทีนี้บ้านตรงนี้มันยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ยเนี่ยพี่เตี่ยเขามาสร้างบ้านไว้ตรงนี้ทุกคน เนี่ยนะ ทีนี้ผมเลยคุยกันนะครับว่าจะสร้างเป็นหลังเล็กๆคนละหลังหรือว่าจะสร้างทีเดียวใหญ่ๆเลยมาคุยกันอีกทีนึงฮะ ผลสรุปออกมานะครับก็คือว่าคิดว่าน่าจะสร้างเป็นหลังหนึ่งใหญ่ๆนะทุกคนเอาให้มันอลังการบ้างนะครับทุกวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรอลังการนะทุกคน โอเคเดี๋ยว
ยกเว้น
เราจะ
กับดักเมื่อกี้ไง เวร
โอเคเดี๋ยว part หน้านะครับทุกคนผมจะมาสร้างบ้านกันสักตรงบริเวณไหนสักที่หนึ่งนะทุก <laughs> อ่ะโดนอะไรเนี่ย จะมาสร้างกันตรงไหนสักที่นะครับทุกคน คือ เดี๋ยวต้องมาหาพื้นที่กันอีกทีนะครับต้องปรับพื้นที่ด้วยนะ โอเค แล้วก็ไอ้ฟาร์มวิลเลจเนี่ยทุกคนไอ้หมู่บ้านเนี่ยโครงการบ้านเดี่ยวของผมเนี่ยคือรู้สึกมันมันอึดอัดเกินไปนะทุกคนเนี่ย ผมว่าจะขยายนะครับอาจจะขยายนะทุกคนเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยว ยังไง part นี้ก็คงจะ พอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไง part หน้ามาอัปเดตกับผมอีกทีนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Around Ing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ